Allied troops launching an assault on objective Bravo one. Allied troops engaging at objective Delta one. Roger that. Artillery barrage incoming. Guided missiles launched. We've neutralized objective Echo.
โอเคกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะ คลิปนี้ผมขอเอาใจสาย hipfire ยิงกระจายแบบ No Scope อีกสักหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็เจ้าปืนที่ผมจะมายิงแบบ hipfire แบบ No Scope ก็คือเจ้าปืนตัวนี้เลยครับทุกคนนี่ MP5 Submachine Gun ที่ผมแต่งให้มันเป็น Accuracy เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็จริงๆเจ้าปืนตัวนี้ต้องบอกว่ามันเล่นได้ทั้งเออขึ้น scope ก็ได้แล้วก็ hipfire ก็ได้แต่สำหรับส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเจ้าปืนตัวนี้เอามายิง hipfire มันสนุกกว่าเจ้าปืนอื่นๆนั่นเองครับทุกคนผมก็เลยเอาหยิบปืนตัวเนี้ยมาทำเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้ดีกว่านะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแต่งก่อนดีกว่าว่าผมแต่งอะไรไปมั่งนั่นเองครับทุกคนนะเริ่มจากบาเรลก่อนเลยนี่ผมใส่เป็นตัวนี้ครับทุกคนก็คือไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะก็นี่แหละผมใส่เป็นตัวนี้นะแล้วก็เรื่องของ foregrip นี่ผมใส่เป็นตัวนี้นะ แซด เอฟ เอส จี Tactical Grip นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เรื่องของ magazine เหมือนเดิมฮะมีแค่นี้ magazine มีห้าสิบแม็กก็เลยใส่ไปตัวนี้เลยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ท้ายพานท้ายเอาง่ายๆท้ายตัดให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้นั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็เรื่องแผ่นต่างๆผมใส่เป็น Hornet นั่นเองครับทุกคนก็คือใส่ทั้งสามช่องเลยเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ accuracy นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เรื่องของเลเซอร์จำเป็นต้องใส่นะครับทุกคนใครเล่นสาย hipfire จำเป็นต้องใส่เพราะว่ามันจะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มกันได้ดีมากๆนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็เรื่อง scope ผมอยากให้ทุกคนใส่ไปก็ได้เพราะว่าเจ้าปืนตัวนี้มันมี range ก็คือระยะทำการของมันอยู่ที่สิบห้าเมตรแต่ถ้าเกิดยิงนอกระยะผมแนะนำให้ใส่ scope ไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดยิง hipfire อย่างเดียวมันไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้นนั่นเองครับทุกคนนะก็ใส่ไปไว้เผื่อเผื่อได้ใช้นะก็นี่แหละตามนี้แหละก็คือของแต่งจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนเพราะเพราะว่าเจ้าปืนตัวนี้มันของแต่งมันไม่ค่อยเยอะนั่นเองครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ calibrate กัน Calibrate barrel นี่เลยทั้งล่างทั้งบนผมดันซ้ายสุดเลยนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็เรื่องของ foregrip นี่เลยข้างบนผมดันขวาสุดข้างล่างผมดันซ้ายสุดนั่นเองครับแล้วก็เรื่องของสต็อกนี่เลยเหมือนกันกับตอนที่ผมให้ดูบาเรลเลยครับทุกคนก็คือผมดันซ้ายสุดหมดเลยนะทั้งสองช่องก็นี่แหละประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ปรับก็คือเนี่ยไอ้เรื่อง scope อะไรพวกนี้ปล่อยเดิมๆครับทุกคนไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันนะครับทุกคนก็ปล่อยไปเลยโอเคทุกคนผมพากย์มาเยอะแล้วเดี๋ยวเข้าไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าปืนตัวนี้มันจะยิงสะใจอย่างที่ผมบอกทุกคนหรือเปล่านะกับเจ้า MP5 No Scope เน้น Hip Fire อย่างเดียวนั่นเองครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปครับ let's go โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิรบครับทุกคนตอนนี้เราก็เอ่อเข้ากลางเกมพอดีเลยว่ะโอ้โหแล้วแบบเป็นด่านระยะไกลด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันพ้น stage แรกไปก่อนถ้าพ้น stage แรกมานี่คือผมเข้า ยิงยิงเดียวยิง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 โอ้เรียบร้อยคนเยอะเหลือเกินครับ คือพูดตรงๆอ่ะ stage แรกคือเราสู้เขาไม่ได้เว้ยคือถ้าสู้ได้คือเราต้องเข้าไปเข้าไปในฐานเขาเลยอ่ะ เฮ้ยมันต้องยึดได้ดิ วีลอนจ๋าวีลอนโอเคยึดได้แล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น มีคนบ้าตรงนี้มีคนป้ามีคนป้า โอเคหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อนเขาจ้องจะยิงเราอย่างเดียวเลย เอาล่ะมาทุกคน stage ต่อไป เป็นด่านสนามเพาะนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหเข้าทาง MP5 จัดๆเลย <laughs> โชคดีมากเลยที่เข้ามากลางเกมแล้วก็เพื่อนเรายึดได้พอดีเลยก็เป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยครับทุกคน มา นี่คือ ทางแคบที่ MP5 ถนัดที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนจัดไป โอ้ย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 ใจเย็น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  โอ้ no มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้ามีคน ตาย ตายจ้า เดี๋ยวก่อน โอ้ตรงนั้นมีคนอ่ะตรงนี้มีคนเพียบเลย เข้านี่เลยเข้านี่เลยเข้านี่เลยไม่สนใจใครทั้งนั้นเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าวีลอน โอเคเรียบร้อยตายครับทุกคน โอเค เราดวงเรายังไม่ถึงค่าครับทุกคนตื่นขึ้นมาเพื่อนโอเคสวยงาม ตายวีลอนตายตายตายบอกเลยด่านนี้ด่านมันด่านของ MP5 ชัดๆเอ้ยเอ้ยข้างหน้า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 มีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน เหมือนเขาจะเคลียร์ข้างหน้าได้นะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อเราเพื่อเรา ไม่ได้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 เดี๋ยวขึ้นข้างบนเอา โอ้ไม่ได้ระยะไกลเกินไป เราไม่สู้เราเราเราสู้เขาไม่ได้เพราะว่าระยะเรา ไม่มีทางสู้เขาได้เลย ไม่ได้เลยอ้าวตรงนี้ทำไมตายเยอะจังอะ โอเคเพื่อน ทำอะไรเพื่อนฮะทำอะไร
Bravo one is ours.
เช็คก่อนว่ามีใครมาไหมไม่มีโอเคตื่นขึ้นมาคุณหมอ
Enemy has taken over objective Bravo one.
ไปทำหน้าที่ ของตัวเองซะคุณหมอ โอ้ยยึดไวจังเรายังไม่ทันได้เล่นเลย โอเคโอเคเขายิงกันนี่มาละ มาแล้วแหละ โอ้ยโอ้โหไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย โอเคจัดไปมา เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาทางนี้แน่นอนมาแน่ไม่รู้ทางไหน
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
ซ้ายขวาเอ้ยมีมีมีด้านซ้ายด้าน ซ้าย โอเค อ้าวยืนเฉยทำไมพี่มาละมาละมาละ ตายพี่ยืนเฉยทำไมยืนเฉยทำไมยืนเฉยทำไมสวยงาม ไม่ปลอดภัยวะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยเหวี่ยงอันนี้ไปก่อน เฮ้ยมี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 คนโดนมีคนโดน มาดิพี่มาดิพี่มาดิพี่ มีคนมาปะเฮ้ยมามามีมีมี ตาย โอเคลงก่อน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 ใจเย็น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  คนเยอะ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  สุนจะหมดละ โอ้ยขยันล้มจริงๆเพื่อนคนเดิมเลยเนี่ย โอเคสุดหมดก่อนระยะไม่ได้วะทุกคนโอเคยึดได้ครับ ลงก่อน อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าเพิ่งห้าวตอนนี้ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปทางนึงดีกว่าผมว่าผมคิดว่าต้องมีคนดักอยู่ข้างหน้าเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี้ยทางออกเราเลยเนี่ย ต้องเล่นดีๆต้องเล่นดี โหไปซะไกลเลย วิ่งไปซะเร็วเลย จรวดของอารูลู ระแวงมากเลย ผมระแวงมากเลยกลัวเขาจะดักทางออกเราเอ้ยผมได้ยินเสียงใครชุบใครชุบอะไรกัน ตรงนู้นมีปะ โอเคตรงนู้นมีนะหนึ่งคน ด้านซ้ายอ่ะโอเคปลอดโปร่ง เราต้องยิงในระยะใกล้ครับทุกคนเราอย่าเน้นยิงในระยะไกลเลย ถ้าเกิดว่าเรายิงในระยะไกลบอกเลยว่าเราสู้เขาเราสู้ใครไม่ได้เลย ต้องทำใจนะ เพราะว่าเล่นสาย hipfire ก็อย่างนี้แหละทุกคน
Allied troops neutralizing
นี่ไงนี่ไง อย่างนี้แหละมันอันตรายอย่างนี้แหละ อ้าวตามเว้ยเขาตามเรามาว่ะ เหมือนจะด้านซ้ายมา
Beacon deployed.
หวัดดีพี่ก็ว่าอยู่เสียงอะไรวะ ต้องมีต้องมีเฮ้ยเพื่อนเราจะยึดไวไม่ได้นะ ยึดไวจังไม่มีโอกาสได้เล่นเลยไง ผมยังไม่ไปถึงไหนเลยผมเพิ่งเข้ามากลางเกมเองพี่ โอเคโอเค ข้างบนป้อมข้างบนป้อมข้างบนป้อมหนึ่งคน ระยะถึงปะวะ ไม่ถึงวะทำ damage กับเขาไม่ได้ ระยะไกลเกินไป แหมฉลาดเล่นซะด้วย โดนจับโดนจับโดนตัวตำแหน่งละ โอ้ทำไมเพื่อนเราโหดอย่างนี้วะ ขอเล่นบ้างดี ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยตายเลยเขาวิ่งมา อ้าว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 เพื่อนชุบ เอาดิเอาดิครับพี่ ได้หมดอะได้หมดอะเอาดิเอาดิมาดิพี่ มาดิพี่มาดิพี่ได้หมดอะโอ้ยเจ็บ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 ใจเย็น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  ใจเย็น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  โอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราโหดเกิน ทีมเราก็โหดเกิน คุณจะโหดไปไหน กะว่าจะได้เล่นแบบด่านสนามเพาะแบบยาวๆสนุกสนานซะหน่อยไปไปมาไม่ได้เล่นซะ <laughs> เพื่อนเราก็โหดเกินดูแต้มดิยังไม่ลดจากสี่ร้อยเลย ยิงในระยะใกล้แหละง่ายสุด โอเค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  ตาย ตายโอเคแลกกันไป โอเคโดนยังไม่ถึงค่าครับทุกคน เฮ้ยโอเคโอเคด้านล่างด้านล่างด้านล่างมีคนด้านล่างมีคน แหม หมอบเก่งจริงนะลูกพี่ โอเคสวยโอ้ยโอ้ย sniper sniper ยิงเฉียวหัวไปหน่อยนึง เสียว sniper ผมเสียว sniper ว่ะ เดี๋ยวก่อนปาออกไปก่อน จะเป็นไรเปล่าวะเนี่ย มีคนปะโอเคตรงนั้นมีคนคนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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 ค่อยๆเล่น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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไปนู่นแล้วคนหนึ่งโอเค โอ้โหระยะไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้ยเขาอยู่ไหนอะโอ้โหอยู่ตรงนี้พอดีเลยโอ้โหใช้ Desert Eagle ยิงเราด้วย โอเคจัดไปเราเกิดกับเพื่อนครับทุกคนเกิดที่เพื่อวางจุดเกิดไว้ อ้าว คนตายเยอะเลย ไม่อยากจะลงไปเลยอันตรายเหลือเกิน ไอเนี่ยบอทแน่นอน ดูดินี่ขนาดยิงบอทนะยังไม่ตายเลยอ่ะคือแบบระยะแบบ เดี๋ยวเจอกัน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 จ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสักครู่ เข้าเลยปะอ้าวโดนโดนของเราโดนของเรา บอกแล้วว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันวิ่งเข้ามาดิวิ่งเข้ามาดิ วิ่งเข้ามาดิจ้า ไหนอะ ปุ๊บหลังเข้ามีหลังเข้ามีหลังเข้ามีหลังเข้าไปยังไงวะเราจะยิงเขาเราจะยิงเขายังไงดีวะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โห damage ไม่มี damage จะสู้เขาเลยว่ะทุกคน แล้วเป้าก็สั่นแบบเป็นเจ้าเข้าเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆเล่นไปเราไม่ต้องรีบเราอย่าเพิ่งเล่นโอ้ยโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเจอกัน โอเคมาเกิดกับเพื่อนครับทุกคน บอกแล้วว่าเดี๋ยวเจอกันบอกแล้วว่าเดี๋ยวเจอกันนะโถ อย่ามาแอบยิงเราอย่างนี้อย่าเข้าข้างหลังครับน้องๆมันดูไม่แมน เอ้ยมาแล้ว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  โอเคตาย โอ้โห เป้าสั่นมากบอกเลยสู้ใครไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่สิบครับทุกคนยี่สิบสี่ kill ตอนนี้ บอกเลยว่า damage เราสู้ใครไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยเพียบเลยอะตรงนั้นอะเขาจะเห็นเราปะวะไม่เห็นเราหรอกมั้ง เข้าได้เข้าได้เข้าได้ ไม่สนใจเข้าหมดอะยึดหมดไม่สนใจใครทั้งนั้นยึดหมดยึดหมด มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เสียงได้เสียง โอเค เงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนรอคน หวัดดีครับโอ้ยเอ้ายิงไม่ตายโอเคฝั่งนู้นก็มีคนก็เข้าเยอะ มาดิครับพี่มาดิครับพี่มาดิครับพี่โทษทีผมใส่แม็กเสร็จแล้ว ผม reload เพิ่งเสร็จผม reload เพิ่งเสร็จผม reload เพิ่งเสร็จครับน้องๆ reload เพิ่งเสร็จครับน้องๆโอเคสวยเอ้ยเขา เอ้ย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  เสร็จยังโอ้โหระเบิดลงระเบิดลงระเบิดลงโอ้โหระเบิดลง ระเบิดลงเย็นๆพี่ เออยางเกาะเราเข้าแล้วเพื่อน จัดไป เกมนี้เราต้องชนะเว้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยเกือบตายยึดได้เว้ยยึดได้เว้ย เออใจเย็นเพื่อนแป๊บนึง ไปเกิดใหม่เลยก็ได้นะไปเจอกัน sector นู้นทีเดียว ไม่มีใครกลับบ้านไม่มีคนกลับบ้านใช่ไหม ไม่มีคนกลับบ้านใช่ไหมไม่อยากกลับใช่ไหมฮะไม่อยากกลับเหรอ ไม่อยากกลับเหรอไม่อยากกลับเหรอจ๊ะน้องๆโอ้ยเกือบตาย ตอนนี้เอาขึ้นที่หกแล้วจากที่สิบเราค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเว้ยทุกคนอ้าวโอเคทุกทีเพื่อน
What have you done?
เมินคนไข้ซะงั้นเราเป็นหมอภาษาอะไรวะ ลุกขึ้นมาเพื่อนโอเคสวย
Quiet! I'll fix you up in no time.
โอ้โห ผมจะโดน sniper สัตว์ปะเนี่ย ไม่กล้าเดินไปเลยวะ จะเดินอ้อมไปก็โอ้โหมีด้วย มีจริงด้วย
Victory in sight. They can't hold
เอาไงดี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  เดี๋ยวให้แนวหน้าเข้าไปก่อน โอ้โทษทีโอ้โหเพื่อนมันอยู่ระยะไอ้นี่เกินไปว่ะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเพื่อนเราเจ็บตรงนี้แสดงว่าต้องถูกยิงจากนี้แหละ มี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 
This is their last line of defense.
มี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 คนมีคนมีคนต้องมีต้องมี ระวังตัวเองไว้ก็ดีทุกคน อ้าวมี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 คน โอ้ขอโทษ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเราเก็บยังเพื่อนเราเก็บไปแล้วนี่
Target located! Forget that!
One objective left. You're almost there.
This one packs a punch!
ไม่มีใครเล่นใช่ไหม ไม่มีใครเล่นเราเล่นเอง โอเคสวย ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เข้ากลางเกมมาเราสู้ใครไม่ได้ครับทุกคนโอ้โหดูดิดูแต้มเขาดิสองหมื่นกว่าแล้วโอ้โหยิงกันยังไงวะน่าแปดสิบห้าตัว ยิงกันโหดเกิน เราเพิ่งจะยี่สิบเก้าตัวเองแต้มเพิ่งจะขึ้นหนึ่งหมื่นเมื่อกี้เนี่ยเอาแล้ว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  โอ้ยเดี๋ยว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  เราจะไม่ไปในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงเกินไปครับทุกคน เนี่ยสุ่มเสี่ยงเกินไป โอ้โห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 เกือบตาย <laughs> ย้ายที่ ย้ายที่ด่วนๆย้ายที่ด่วนๆ
Victory in sight. They can't hold much longer.
มีคนไหมไม่มี หวัดดีพี่เบิ้มหวัดดีพี่เบิ้มมีคนนอนอยู่นี่คนหนึ่งสวยงาม โอเคไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายก็ระเบิดควันไปกินก่อนเลย จะบูก็ยังไงอยู่นะจะบูอ่าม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 า
Beacon deployed.
แอบเก่งจริงนะพี่ โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Roger that. Artillery barrage incoming.
ใจเย็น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  ค่อยๆหมอบค่อยๆหมอบค่อยๆหมอบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
We've neutralized objective Echo.
ตายฮู้ฮู้ สวยงามเพื่อนมันต้องอย่างนี้ เกมนี้ชนะแน่นอนครับนิ่มๆอาจจะคิวน้อยหน่อยเพราะว่า เราจะเป็นภาระของทีมนั่นเองครับทุกคน โอ้โหจุดเกิดเพียบ คนเกิดเพียบเร็วเนี้ย เพียบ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 รอได้เลย โอ้ยอยู่ไหนอะ โอ้โห เร็วๆรีบเกิดรีบเกิดโอ้โหชนะแล้วมั้ง
All objectives
เรียบร้อยครับทุกคนเกมนี้เราเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับทุกคน <laughs> เข้ามากลางเกมก็คงจะเล่นได้ประมาณนี้แหละครับทุกคนอาจจะไม่ได้ยิงเยอะอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเข้ามากลางเกมนะเพราะว่าถ้าดูจากสกอร์เราตอนนี้เราก็อยู่ที่หกนั่นเองครับทุกคนก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่คิวนั่นเองนะช่วยเหลือไปประมาณ หกครั้งนั่นเองครับทุกคนชุบชีวิตไปหกครั้งนั่นเองนะก็โอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนกับเจ้าปืน MP5 สาย hipfire ยิงกระจายไม่เน้นเล็งนั่นเองนะครับทุกคนนะก็โอเคถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับทุกคนส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ